เวลาพูดถึง Smart City เนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะเรื่องของรถไฟรางเบา ไม่ได้พูดถึงเฉพาะเรื่องของ Transportation System แต่มันพูดถึงเรื่องของ Smart Mobility สิ่งแวดล้อมอัจฉริยะ พลเมืองอัจฉริยะ มันรวมทั้งในเชิงของความเป็น Citizen ที่มีความเข้มแข็ง มีส่วนร่วม มีการตรวจสอบ พูดถึงเรื่องของ Education พูดถึงเรื่องของ Smart Economy Smart Governance เรื่องของการจัดการการปกครองที่อัจฉริยะ เวลาพูดถึงขอนแก่นโมเดลอะนะคะ หลายคนจะนึกถึงรถไฟรางเบา แต่ในความเป็นจริงแล้วขอนแก่นโมเดลเนี่ยไม่ได้หมายถึงเฉพาะรถไฟรางเบา แต่ขอนแก่นโมเดลเนี่ยมันเป็นตัวแบบของการพัฒนาที่เกิดขึ้นด้วยความร่วมไม้ร่วมมือกันของทุกภาคส่วน
ก็รู้ได้ยินจากผู้ว่าว่าขอนแก่นจะเป็นเมืองหลักเขาจะพัฒนาขอนแก่นให้เป็นเมืองหลวงของภาคอีสาน
ในความเข้าใจผมว่ามันเฮ็ดแบบเฮ็ดเข้าในแอปพลิเคชันแม่นบ่
ก็เห็นว่าโครงการมันเกิดขึ้นมาหลายอย่างเพื่อที่จะขยายเมืองแล้วก็อยากจะให้เมืองเจริญแล้วก็ล้ำหน้า
ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 2547 2548 สิ่งหนึ่งที่เป็นความสนใจของคนขอนแก่นร่วมกันณเวลานั้น ก็คือเรื่องของการจราจร คำถามก็คือว่าแล้วจะทำยังไง จะมีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไร นอกเหนือจากการให้ความรู้สร้างความตระหนักให้กับประชาชนในการลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคลมาเป็นขนส่งสาธารณะ คำถามก็คือว่าเมื่อจะต้องใช้ขนส่งสาธารณะมีทางเลือกให้กับประชาชนไหม
ตอนนี้ก็คือมีมินิบัสที่เขามาวิ่งระหว่างบขส.แล้วก็วิ่งวนในเมืองแล้วก็ไปสนามบินแต่ว่ารถอาจจะน้อยไปนิดหนึ่ง
แต่จริงๆก็เห็นความตั้งใจของคนขอนแก่นนะที่จะทำให้มันเจริญรางเบาอะไรเงี้ยก็จะมีมากขึ้นถ้ารางเบาเนี่ยอยากแนะนำเลยนะว่าให้เอา Smart City จอดตรงนั้นได้บ้าง
สมาร์ทสองแถวตอนนี้มันเพิ่งจะเริ่มเข้ามาหน่อยหนึ่งแค่เข้ามาติดป้ายติดสติ๊กเกอร์ติดอะไรเพื่อที่จะให้รู้แต่บางคนน่ะที่วิ่งสองแถวอยู่ยังไม่รู้เรื่องว่าสมาร์ทสองแถวเนี่ยคืออะไร
สมาร์ทสองแถว ผมเห็นแต่เพิ่นเฮ็ดสีเขียวอยู่ครับบ่ทันเห็นรถสีอื่นเฮ็ดถ้าเฮ็ดทุกสายก็ดีสมาร์ทสองแถวนี่ก็สิรู้แล้วว่ารถมันอยู่จุดใดมันรถกำลังมาคนคอยรถนี่สิรู้เลยว่ารถกำลังมาเฮาสิคอยบ่คอย คนรถคือกันคนรถเฮาอยากรู้ว่ารถมันห่างกันบ่เฮาก็เข้าไปเบิ่งในแอปก็ได้แม่นบ่ครับว่าเฮาสมควรสิรีบแล่นเข้าไปบ่นี่ผมว่ามันสิได้ประโยชน์ตรงนี้
มันยังไม่มีการประชาสัมพันธ์เยอะนะคะ คนก็จะทราบไม่มากเลยไม่เห็นประโยชน์ของมัน จริงๆแล้วอ่ะถ้าคนรู้หรือว่าเรามีการประชาสัมพันธ์มากขึ้น มันทำให้คนใช้มากขึ้นแล้วก็จะลดเรื่องของการจราจรหรือว่าเรื่องของการแออัดของรถส่วนตัวได้ใช่ไหมคะ
ก็มีการศึกษาความเป็นไปได้ ในการที่จะใช้ระบบขนส่งมวลชน หรือจะพัฒนาระบบขนส่งมวลชนในจังหวัดขอนแก่น แน่นอนมีเงินศึกษาความเป็นไปได้ แต่เมื่อจะต้องพัฒนาระบบขนส่งมวลชน ก็ต้องใช้เงินมากกว่า เมื่อต้องใช้เงินมากกว่าเนี่ยสิ่งที่คนขอนแก่นทำมาในอดีตก็คือทำโครงการเสนอต่อรัฐบาล รัฐบาลยุคนึงก็บอกว่าเรื่องนี้น่าสนใจ แต่ก็ต้องไปจัดลำดับความสำคัญ รัฐบาลบางยุคก็บอกว่าขอนแก่นเนี่ยเป็นเมืองศูนย์กลางหลายที่ก็จริง แต่เมื่อเทียบกับเมืองหลักๆที่เป็นเมืองท่องเที่ยวคนที่มาใช้บริการเนี่ยก็คงจะไม่ถึงขนาดนั้น เพราะฉะนั้นทำให้เห็นว่าถ้าคนขอนแก่นเนี่ยอยากจะแก้ไขปัญหา แต่ถ้ายังรอเงินงบประมาณแผ่นดินก็คงจะอีกนาน เงินทุน 15,000 ล้านเนี่ยใช้กลไกอยู่ 2 ช่องทาง ก็คือระดมทุนในตลาดทุน อันที่ 2 ก็คือระดมทุนใน ขอนแก่น โครงการนี้หัวใจหลักของความสำเร็จอยู่ที่การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โดยเฉพาะภาคประชาชนที่จะต้องมีหน้าที่ในการตรวจสอบ กลไกหนึ่งที่จะทำให้เกิดพื้นที่ตัวนี้ขึ้นมา ตัวของบริษัท KKTS ของ 5 เทศบาล ก็จะมีการตั้งกองทุน Infrastructure Fund กองทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเมืองขอนแก่น แล้วกองทุนนี้จะกระจายให้ทุกคนที่เป็นขอนแก่น citizen เนี่ยเข้าถึงกองทุนนี้ ในราคาเท่าทุน เมื่อทุกคนเป็นเจ้าของ ทุกคนก็ต้องตรวจสอบ เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นการสร้างความโปร่งใส เพราะอาศัยฐานของการมีส่วนร่วมดังนั้นรถไฟรางเบามันจึงเป็นเพียงกลวิธีหนึ่งที่สร้างการมีส่วนร่วม ซึ่งเป็นฐานที่สำคัญของ governance หรือธรรมาภิบาล เวลาพูดถึงการกระจายอำนาจ เรามองอยู่ 3 มิติ การกระจายอำนาจด้านการเมือง กระจายอำนาจการตัดสินใจให้กับประชาชน มีอิสระในการตัดสินใจเลือกผู้ที่ตนเองเห็นว่าเหมาะสมมาบริหารกิจการสาธารณะ พูดง่ายๆมาเป็นตัวแทน ก็คำถามก็คือว่าวันนี้เรามีการกระจายอำนาจด้านการเมืองไหมการกระจายอำนาจด้านการคลัง รัฐจัดเก็บภาษีก็ต้องกระจายอำนาจด้านการคลัง พูดง่ายๆก็คือให้เงินกับประชาชน ในการทำสิ่งที่เขาเห็นว่าควรจะทำการกระจายอำนาจด้านการบริหาร ในเชิงของบริบทที่เกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่เนี่ยปัญหาและความต้องการมันต่างกัน บริบทมันต่างกัน เขาก็มีศักยภาพในการแก้ไขปัญหาและความต้องการของเขา นั่นหมายความว่าการที่เขาจะแก้ไขปัญหาและความต้องการ ก็ต้องให้ระบบสนับสนุน เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้ววันนี้นะคะเรามีการกระจายอำนาจไหม สิ่งที่เป็นขอนแก่นโมเดลหนึ่งพูดถึงเรื่องของเงินได้มีการถ่ายโอนเงิน 15,000 ล้านมาให้ทำไหมไม่ ประเด็นที่2ก็คือไม่พูดถึงเรื่องของกระจายอำนาจด้านการเมืองถูกไหมคะเพราะยังไม่มีถูกไหมคะกระจายอำนาจด้านการบริหารให้หน้าที่ไหมหน้าที่เขียนไว้ในพรบ 2496 ก็พบว่ากำหนดบทบาทหน้าที่ให้เทศบาลเนี่ยสามารถทำเรื่องขนส่งสาธารณะ Public Transportation ได้ แต่ทั้งนี้ต้องได้รับการอนุมัติจากกระทรวงมหาดไทย เพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าขอนแก่นโมเดลจึงเป็นการ ก้าวข้ามสิ่งที่เรียกว่า decentralization หรือการกระจายอำนาจ